โอ้โหพี่น้องดูดอกไม้ อันนี้เนี่ยสวยมากๆเลยฮะนะ ดูฮะสีแสดสวยจริงๆดูมีแมลงมาดูดน้ำหวานด้วยนะ เป็นพวกผึ้งชันโรงนะ สวยสุดๆเลยดอกเป็นช่อนะเป็นกลุ่มอย่างนี้นะ สวยมากๆดอกอะไรเอ่ย ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กพาเดินเลาะชมดอกไม้ในสวน เห็นไหมเจอดอกไม้ที่สีสันแบบโอ้โหสวยงามมากๆเลยสะดุดตามากๆนะเป็นช่อเป็นพุ่มเป็นพวงสวยๆมีสีแสดสีส้ม ก็ ตอนแรกไม่รู้จักชื่อนะพยายามค้นดูเขาบอกว่าเป็นชื่อต้นคอเดียดอกคอเดีย นะ ถ้าใครคิดว่า ไม่ใช่ก็เม้นบอกกันด้วยนะเพราะว่านั่นเล็กก็เพิ่งเจอครั้งแรกและเห็นดอกนี้ครั้งแรก ก็เลยต้องค้นหาดูนะเขาบอกว่าเป็นต้นคอเดียครับผม นะ เดี๋ยวไปดูลักษณะลำต้นของเขาเป็นยังไง นี่เดินเลาะชมดอกไม้ในสวน มาเจอดอกไม้สีสันสะดุดตานะ เนี่ยดอกเป็นพุ่มสวยๆเลยสีส้ม ใครรู้จักบ้างฮะนะ นั่นเลยก็ต้องค้นหาเปิด Google ค้นหา นะก็ได้ชื่อมานะ ชื่อว่าต้นคอเดียนะก็เป็นไม้พุ่มนะที่มีความสูงขนาดกลางอาจจะสูงได้ถึง10 เมตร นี่ก็ให้ดอกสวยงามนะฮะ ก็ถือว่าเป็นไม้ประดับที่น่าสนใจนะสำหรับคนที่ชอบสีสันแบบนี้นะสีแสดเนี่ยออกดอกที่ปลายยอดนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆว่าดอกเขาเป็นยังไง นะเดี๋ยวดูลำต้นก่อนฮะนะดูลำต้นของเขาก็จะเป็นไม้แบบนี้นะ ลักษณะใบนะ เนี่ย ใบนะเล็กมองดูว่าคล้ายๆกับใบพวก ต้น มะเดื่อป่าอะไรพวกมะเดื่อปล้องอะไรพวกนี้นะคล้ายๆนะ เนี่ย ใบใหญ่นะ นี่ มันดูด้านหลัง ก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่ลักษณะ เรือนยอดเขาเนี่ย เป็นแบบนี้ ก็จะออกดอกที่ปลายยอดนะ นี่ สวยงามเลยทีเดียวฮะเนี่ย เห็นไหม เดี๋ยวต้องลองดมดูกลิ่นดูว่าเป็นยังไง ก็ลองดมดูนะ แต่ก็ไม่มีกลิ่นนะ เนี่ย ดอกสวยๆแบบนี้นะ ใครที่ชอบไม้ ประเภทนี้ก็ลองหามาปลูกกันดูฮะดูนี่ ดูช่อของเขา สวยๆแบบนี้แหละ แล้วเราไปดูผลของเขานะ นี่มาดูผลเลยว่าผลของเขาเป็นยังไง นี่ผลของเขาเป็นแบบนี้ เดี๋ยว มีโอกาสนะเล็กก็จะหาไป เอาไปเพาะเหมือนกัน คือไม่รู้ว่าผลแก่หรือยัง เขาบอก ผลอ่อนก็จะออกสีเขียวๆนะ ผลแก่จะออกขาวๆเดี๋ยวเราต้องมา ดูบ่อยๆนะ จะได้เอาไปเพาะไปปลูกไปขยายพันธุ์ได้นะ โรงพยาบาลของเราเนี่ยโหมีไม้หลากหลายมากๆเลยฮะ นั้น ถ้าเรารู้จัก เก็บเกี่ยวรู้จักเอาไปเพาะเอาไปชำเอาไปขยายเนี่ย ได้ไม้ดีๆทั้งนั้นเลยฮะ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็พาชมดอกไม้สวยๆที่ชื่อว่าคอเดียครับผม ครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ